ครับผม Khomsan channel นะฮะ เก็บภาพบรรยากาศระหว่างการเดินทางไปที่ดอยขุนตาลหรือว่าวัดขุนตาลนะฮะ ที่นี่ก็คือท้องทุ่งนาแล้วก็อยู่ท่ามกลาง ตอนนี้ผมอยู่ ท่ามกลางฝนเลยนะครับฝนตกหนักนะฮะตอนนี้เป็นเส้นฟอยก็จะมีเขาทำนากันนะฮะเราสังเกตดูนกนางแอ่นนะ นี่ฮะ บินมาเล่นน้ำครับ เป็นภาพบรรยากาศที่สวยมากเลยนะฮะตรงนู้นเป็นดอยนะฮะ เป็นป่าเขาเลยครับผม นี่ฮะ ป่าเขาที่สวยงาม อีกด้านหนึ่งนะ เพื่อนเลย ด้านหนึ่งของถนนนะฮะ นี่ฮะ ป่าเขาสวยเลยนะฮะอยู่ท่ามกลางเมฆฝนเลยนะฮะตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะครับบ่าย 3 โมงนะฮะ บรรยากาศสดชื่นเลยฮะแล้วก็มีนกปากห่างนะฮะมาคอยดักกินหอยนะฮะแมลงหอยต่างๆอยู่ตรงนู้นนะครับสวยนะฮะ ตรงนี้ก็มีเพิงสำหรับ พักผ่อนของชาวนาชาวบ้านนี่นะฮะ เป็นบรรยากาศที่ สวยงามนะฮะ อยากให้เพื่อนได้เห็นได้ชมกันนะฮะ ก็เอาไปแบ่งปันเพื่อนๆนะฮะ Khomsan channel ครับผม สวัสดีครับผม อยู่ท่ามกลางนะครับ กระแสฝน แล้วก็ท่ามกลางแม่น้ำนะฮะตรงนี้เป็นป่าไม้ป่าเขาหมดเลยนะครับ ทางมาที่ดอยขุนตาลนะฮะ ให้เพื่อนได้ชมบรรยากาศตอนนี้คือน้ำป่ากำลังมานะฮะ น้ำป่ากำลังมาแล้วนู่นไหลไปนู่นนี่คือสะพานข้ามแม่น้ำ ของหมู่บ้าน บ้านทาชมพูแล้วไม่แน่ใจนะฮะเรื่องหมู่บ้านนะฮะ ตรงนู้นมีคนหาปลาด้วยนะฮะ อยู่ข้างบน แล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนะครับตรงนู้นเป็นทิวเขานะครับแล้วก็มีเมฆหมอกฝนนะฮะ ปกคลุมเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็ตรงนู้นก็มี ต้นไม้นะครับฉ่ำฉา แล้วก็มีคนหาปลาด้วยนะฮะอยู่ตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวผมจะ ลองไปอยู่ข้างบนแล้วก็ลองดูฮะว่าเขาจะได้ปลาอะไรบ้างนะฮะ ชมบรรยากาศนะครับน้ำป่าครับ สวัสดีครับผม Khomsan channel ฮะ ผมอยู่ที่ สะพานขาวนะครับ บ้านทาชมพูนะครับ อยู่ที่จังหวัดลำพูนนะฮะ ตรงนี้อยากให้เพื่อนได้ชมบรรยากาศนะครับ ที่นี่เป็นสะพานขาว ก็คือเป็นสะพาน ของทางรถไฟนะฮะ ก็คือสะพานรางรถข้ามแม่น้ำของรถไฟเองนะฮะ ชมบรรยากาศโดยรอบๆครับผมบนภูเขาข้างบน ก็จะมีเมฆฝนนะครับ ปกคลุมเต็มทั่วทั้งภูเขาใน ของอำเภอบ้านทายนะฮะ ก็อยากให้เพื่อนได้ชมบรรยากาศนะฮะณช่วงเวลานี้ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ ก็ประมาณบ่าย 3 โมงนะ ก็ยังมีเมฆฝนที่ปกคลุมนะฮะ บรรยากาศก็ไม่ร้อนครับผม ทางเข้ามาของสะพานขาวก็จะมีสระน้ำแล้วก็จะมีรั้วสีขาว นี่นะฮะ ก็เดินขับรถเข้ามานะฮะ และนี่ก็คือสะพานขาวของทาชมพูเข้ามามีซุ้ม สำหรับนักท่องเที่ยวเลยนะฮะ ก็มีซุ้มแต่ละซุ้มครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาขาย หรือว่าเขามีเป็นจุดให้นักท่องเที่ยวหรือว่าอะไร ก็ยังไม่รู้ครับ น่าจะเป็นร้านอาหารหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจ แต่ว่าก็ไม่มี ผมยังไม่เห็นร้านขาย ของอาหารนะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับได้ชมบรรยากาศนะครับ การเดินทางมาอย่างที่สะพานขาวของทาชมพูนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณ3 จะ3 โมงครึ่งประมาณ4 โมงนะ ก็อยากให้เพื่อนได้ชมบรรยากาศรอบครับนี่มีห้องน้ำอะไรมีหมดครับแล้วก็มีซุ้มประตู ซุ้มอาหารนะ ต้องดูนู่นเลยฮะ ตรงนู้นมีที่สำหรับถ่ายรูปนะครับ ก็ เขียนว่าหลงรักสะพานขาวแม่ทานะฮะ ตอนนี้มาหน้าฝนก็สภาพก็อย่างที่เห็นเนี่ย น้ำเจิ่งนองนะฮะ นี่มีแม่น้ำไหลผ่านด้วยนะ ผมพาเพื่อนเข้าไปดูใกล้ๆ ไม่มีร้านอาหารนะ ผมไม่เห็นร้านอาหารขายสักร้านเลย น่าจะเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวมากกว่านะฮะ นี่ดูน้ำฮะ อันนี้ห้องน้ำนะห้องน้ำเดี๋ยวดูตรงนี้ดีกว่า มาซะหน่อย ก็ตรงนี้เป็นป้ายประวัตินะฮะสะพานขาวทาชมพูนะฮะ ก็ให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ ผมก็ สะพานแห่งนี้มีอายุประมาณ 69 ปีนะฮะ ตั้งอยู่ตระหง่านท่ามกลางป่าเขา แห่งขุนตาลอย่างเข้มแข็งนะฮะเขาว่าอย่างนั้นนะ ผมก็อ่านตามป้ายเขา ก็มีประวัติมากมายครับ เยอะแยะมากมายเลยนะ นี่ดูอีกครั้งครับ ก็รายละเอียดก็เพื่อนๆก็สามารถติดตามแล้วก็ค้นหาได้ ใน Google นะฮะก็ สอบถามหรือว่า ค้นหาประวัติการเป็นมาของสะพานขาวบ้านทาชมพูนี้ได้เลยฮะ ก็ตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆนะฮะ ได้ชมบรรยากาศครับตอนนี้ตรงนี้เป็น แม่น้ำนะฮะน้ำทาหรือเปล่าก็ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ ตรงนู้นมีเขาเลี้ยงควายเลี้ยงอะไรด้วยนะ ตรงกันข้ามนี่ก็จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นสนามกอล์ฟ กาซันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ตรงนี้เลยครับ สะพานขาวทาชมพูก็เป็นทางรถไฟนะฮะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวครับบนสะพานขาวนะ นี่ ไม่แน่ใจฮะประวัติความเป็นมาเพื่อนๆลองไปค้นอีกทีก็ได้นะผมก็ ไม่ค่อยสันทัดเรื่องประวัติศาสตร์สักเท่าไหร่นะฮะก็เป็นเพียง คนท่องเที่ยวธรรมดาคนหนึ่งนะฮะก็มาเที่ยวมีโอกาสวันหยุดก็มาเที่ยวที่นี่นะ เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศตรงนู้นเขามีการถ่ายภาพถ่ายรูปอะไรด้วยนะ นี่คือทางข้ามรถไฟนะฮะ คือจากขุนตาลจากอุโมงค์ขุนตาลมารถไฟก็มาทางนู้นนะฮะ เดินทางมาเส้นนี้นะฮะ แล้วก็เส้นนี้ก็จะไปเข้าไปที่ ในตัวเมืองลำพูนเลยหรือเปล่าน่าจะใช่แล้วฮะ ดูบรรยากาศครับโดยรอบนะฮะท่ามกลางสายฝนนะฮะ ผมว่ามาเที่ยวหน้าฝนก็จะได้บรรยากาศที่ สดชื่นนะ แล้วก็ ต้นไม้อะไรมันก็เขียวขจีนะฮะ สะพานทาชมพูพ.ศ. 2462นะ นี่ แล้วก็มีเขาทำเป็นหลักกิโลหลัก อะไรอะ หลักกิโลแล้วก็ ซุ้มต่างๆมากมายนะฮะให้เพื่อนๆได้มาถ่ายรูป ชมวิวนะฮะ อ่ะอยู่ข้างบนละ ตอนนี้ผมอยู่บนรางรถไฟแล้วนะฮะนู่น ทางลำพูนนะฮะ เป็นไงไหมฮะ วิวบรรยากาศ ตรงนู้นเขาจะปลูกอะไรไม่รู้นะฮะน่าจะเป็นดอกไม้อะไรสักอย่างของสนามกอล์ฟหรือว่าของอะไรก็ไม่รู้นะฮะตรงนู้นนะเป็นดอยเล็กๆนะฮะ ดอยเล็กๆแล้วก็ตรงนู้นนี่ฮะคือสะพานทาชมพูนะฮะ ก็ให้เพื่อนได้ชมบรรยากาศนะ ตัวนู้นเขารีเวดดิ้งนะครับถ่ายรูปเกี่ยวกับ แต่งงานหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะก็ให้เพื่อนอย่าไปรบกวนเขาดีกว่านะฮะก็ถ่ายตรงนี้ก็พอนะฮะ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็ถ้าใครจะมาเที่ยวที่ อุโมงค์ขุนตาลนะฮะแนะนำก็มาเที่ยวที่สะพานขาวนี่ก่อนได้เลยนะฮะ ก็ เส้นทางเดียวกันนะฮะ มาแวะที่บ้านทาชมพูนะฮะ แล้วก็มาเที่ยวสะพานขาวก่อนแล้วก่อนที่จะขึ้นไปที่ดอยขุนตาลนะฮะ ไปเที่ยวอุโมงค์ขุนตาลนะฮะ ถ้าใครมีเวลาว่างนะฮะก็ แนะนำให้ไปพักที่ขุนตาลที่อุทยานหรือว่า อุทยานขุนตาลก็ได้นะฮะพักแล้วก็เดินทางจาก อุโมงค์ขุนตาลขึ้นไปหาที่อุทยานเนี่ยฮะก็ใช้ เขามี ระยะทางประมาณ 1,300 เมตรนะฮะก็คือกิโลเมตรกว่าๆเองนะฮะไปถึงอุทยานข้างบนนะฮะ แล้วก็ส่วนใครที่จะเดินทางไปที่ น้ำตกตาดเหมยนะฮะก็ต้องจากเดินทางจาก ที่อุทยานขึ้นไปประมาณ10 กว่ากิโลเมตรนะครับในทางขึ้นดอยเลยนะฮะ ก็คงต้องใช้ระยะเวลาเดินทางแล้วก็ต้องกางเต็นท์เป็นจุดพักผ่อนที่กลางป่านะฮะ เพื่อ จะได้อรรถรสนะครับแล้วก็ จะได้เดินทางไปที่น้ำตกตาดเหมยครับคนส่วนน้อยก็ไปเที่ยวกันน้อยนะฮะ ต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็การเดินทางจริงๆเลยครับต้องมีเวลาให้เยอะกว่านี้ฮะ ก็ส่วนวันนี้นะครับก็แนะนำ3ที่ก็คือสะพานทาชมพูนะฮะ แล้วก็อุโมงค์ขุนตาลแล้วก็น้ำตกตาดเหมยครับเส้นทางเดียวกันนะฮะ เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศเลยนะครับ บ่าย 3 กว่าครับ ฝนตกทั้งวันนะวันนี้ ผมจะข้ามไปแต่ว่าเขาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกันอยู่นะผมก็เลย ขออนุญาตไม่ข้ามไปก่อนเดี๋ยวรอให้เขาในนี่เสร็จกันนะฮะ ตรงนี้มาหน้าฝนก็ลำบากหน่อยนะครับเรื่อง พื้นที่ผืนสภาพพื้นหญ้าที่เราเดินนะ ก็จะเปียกน้ำครับ แต่สำหรับใครชอบเล่นน้ำก็มีปัญหานะ <laughs> ผมนี่ไงก็ได้สบายๆนะฮะ Khomsan channel ครับ บรรยากาศธรรมชาติการเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็วัฒนธรรมท้องถิ่นนะฮะพอดีมีรถไฟมาครับให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศรถไฟเลยนะฮะ อ้าวได้ชมบรรยากาศใกล้ๆเลยครับ ว่าสวยขนาดไหนครับ เห็นไหม นี่ อ้าว มาแล้ว สะพานขาว มาแล้วนะฮะ รถไฟครับผม มา2โบกี้หรือเปล่าโบกี้เดียวครับมาหัวลากแค่นั้นนะฮะ ก็ถ่ายเป็นตัวอย่างนะฮะ ชมบรรยากาศเลยครับ มาแล้ว มาแล้วนะฮะ ต้องโบกมือไม่บายเลยนะเนี่ย ฝนตกนะครับผมกลัวอุปกรณ์กล้องมันจะเปียกแค่นั้นนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับการเดินทางมาเที่ยวนะฮะของวันหยุด ครับตรงกับวันหยุดหลายๆคนก็ถือโอกาสได้มาเที่ยวนะฮะพอดีผม ตรงวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะฮะ ก็จะไปแล้วนะครับผมขอบคุณมากๆครับที่ติดตามนะ Khomsan Channel ครับ บรรยากาศธรรมชาติการเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็วัฒนธรรมท้องถิ่นนะ หมุนกล้องอีกรอบนะ